สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามา เปิดบัญชีกับโบรกเกอร์นะครับ วิธีการเปิดบัญชีเปิดยังไง โบรกเกอร์ที่ผมเลือกนะครับตอนนี้ ผมใช้มา หกเจ็ด ปีละ ผมไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับ ก็คือโบรกเกอร์เนี้ย ข้อดีของผมเลย ที่ผมจะบอกก็คือโบรกเกอร์ Exness เนี่ยฮะ หนึ่งเลย เบิกถอน เงินนี่ เร็วมากนะครับ แทบจะได้ทันทีเลย ไม่ต้องรอเป็น วันสองวันสามวันนะครับ แล้วก็ เอ็ม ที สี่ ก็เหมือนกับ เอ็ม ที สี่ ของ โบรกเกอร์ทั่วๆไปนะครับ แต่ เขาจะมี สคริปต์สคริปต์หนึ่ง ให้เรามานะครับในโปรแกรม เอ็ม ที สี่ ของเรา กดคลิกเดียว สั่งซื้อได้เลย นะครับ แล้วก็ มีสคริปต์เอาไว้ โอ้เยอะเหมือนกันเดี๋ยวผม เอาเป็นว่าโบรกเกอร์นี้ที่ผมเลือกก็คือ ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับ สำสำหรับวิดีโอนี้ผมไม่ได้มาบอกว่าโบรกเกอร์นี้ดียังไงแต่ผมจะพามาเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์นี้นะครับ อย่าซีเรียสนะครับ โอเค อันดับแรก เข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กเน็ต ดอท คอม ตรงนี้นะครับ เข้ามา ก็จะเป็นภาษาไทยให้อัตโนมัติส่วนถ้าใครไม่เป็นภาษาไทยนะครับ เลือกตรงเมนูตรงนี้นะครับ สมมติว่าตอนนี้เป็น ภาษาอังกฤษอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นอังกฤษนะครับ เราก็มาเลือกเป็นภาษาไทยตรงนี้นะครับ ก็เป็นภาษาไทยแล้ว ทีนี้เปิดบัญชีเปิดยังไง ไปที่เมนูนี้ครับเปิดบัญชี คลิกเลยครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ โดยเขาก็จะบอกก่อนว่า หากเป็น ยังไม่มี ความรู้ด้าน Forex นะครับก็สามารถเปิดบัญชีทดลอง ทดลองใช้ได้นะครับบัญชีเดโมนั่นเอง เลือกเงินฝากได้ด้วยว่าจะฝากเข้าไปเท่าไหร่นะครับอันนี้ไม่เสียตังค์นะครับบัญชีเดโมเปิดเล่นได้เลย ส่วนบัญชีจริงบัญชีจริงเราต้องเอาเงินเข้าก่อนถึงจะเล่นได้นะครับ บัญชีจริงก็เขาก็จะให้เปิดอยู่สี่แบบนะครับ เลือกได้ว่าจะเปิดแบบไหน บัญชีเซนมินิคลาสสิกหรือ อี ซี เอ็น นะครับส่วนบัญชีแต่ละ แต่ละบัญชีเนี่ย เดี๋ยวผมมาอธิบายวิดีโอ หลังจากนี้แล้วกันว่า บัญชีเซน มันเป็นยังไงมินิเป็นยังไงคลาสสิกเป็นยังไงหรือ อี ซี เอ็น เนี่ยเป็นยังไงนะครับโอเค ในที่นี้ผมก็จะเลือกเปิดบัญชีแบบมินินะครับเนื่องจากว่าเป็นที่นิยมกันอย่างมากนะครับ ไม่มี ฝากขั้นต่ำ หนึ่งเหรียญก็ได้นะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยมินิเนี่ยเขาจะให้เริ่มต้นที่สิบเหรียญนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีฝากขั้นต่ำแล้ว โอเคนะครับ ข้อดีของเขาก็อย่างนี้เองอ่า เดี๋ยวกดไปที่เปิดบัญชีมินิครับปุ่มนี้เลยที่เมาส์ผมชี้อยู่นะครับ คลิก ทีนี้เขาก็จะให้เลือกว่า จะลงบัญ ลงทะเบียนเนี่ย เปิดบัญชีเนี่ย กับ ตัวไหน เหมือนกับว่าเขามีอยู่สองบริษัทอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะให้เราเลือกว่าจะเปิดบัญชีแต่ในเครือเดียวกันนั่นแหละนะครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกเป็น Exness Limited นะฮะ โอเค ก็ใส่รายละเอียดให้ครบเลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับอย่าใส่เป็นภาษาไทยนะครับ โอเค ต่อไป ความสามารถในการก่อหนี้ไม่ต้องงงนะครับ คำคำนี้ หมายถึงว่า ไปศึกษาเรื่อง leverage นะครับคำคำนี้ให้ไปศึกษาเรื่อง leverage เรื่อง leverage เนี่ยผมอาจจะอัดวิดีโอ ในภายหลังอีกนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันได้นะครับ ในที่นี้ผมก็เลือกเป็นสูงสุดเลย ก่อหนี้ได้สูงสุดนะครับ ตัวนี้ ก็เลือกเป็นดอลลาร์นะครับสหรัฐหรือมีเงินบาทด้วยนะครับ ตรงนี้มีเงินบาทด้วย ที เอช บี นี่ไงครับมีเงินบาทด้วยนะครับแต่ในที่นี้ผมเลือกเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ จะได้ไม่ต้องแปลงกลับเวลาใน เวลาที่เราเลือกเป็นเงินบาทเนี่ยตอนที่เราจะถอนเนี่ยเขาก็จะแปลงเงินบาทไทยเนี่ยกลับมาเป็นเงินดอลลาร์แล้วก็ ถ้าค่าเงิน อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ในช่วงที่ต่ำเราก็ได้เงินน้อยนะครับ เราก็เลือกเป็นดอลลาร์ไปนะครับ ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งนะครับ กรอกครบถ้วนไหม ถ้าครบถ้วนก็กดดำเนินลงทะเบียนเลยครับ ดำเนินการลงทะเบียนต่อ หมายเลขโทรศัพท์ต้องประกอบด้วยบวก แล้วก็วงเล็บ วงเล็บนะครับ บวก ตามเขา ตามคำแนะนำของระบบนะครับ เกินตัวหนึ่งนะครับ กดลงทะเบียนต่อ ผ่านไหมเอ่ย อ่า ผ่านนะครับ แล้วก็มาที่หน้านี้ ให้เรากลับไปเช็คที่อีเมลนะครับ อีเมลก็คือเมลนี้ที่เราใช้สมัครนะครับ เช็คอีเมลนะครับ ไม่รู้ถูกไหมนะฮะ จำไม่ค่อยได้ อ่า ถูกนะครับ โอเค ไปเช็คที่อีเมลนะครับ ตัวนี้นะครับ รหัสตรวจการยืนยันของคุณคือ ตัวเหลืองๆนี้นะฮะ ก็คับไปเลย แล้วก็ นำมาวางตรงนี้นะครับ เอ่อ ทำไมไม่มา รับรหัสใหม่ รอสักครู่นะครับ เขาบอกว่าคุณจะได้รับรหัสใหม่ใน สี่สิบ กว่าวินะครับ รอแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ รอผมแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ ไม่มา เกิดอะไรขึ้น ให้เขาโทรมาสิ โทรมาบอกตัวเลขเรา โทรไหม เขาโทรมาแล้วนะครับ แต่ผมฟังไม่รู้เรื่อง เสียงมันซ่าๆยังไงไม่รู้นะครับ เอาใหม่นะฮะ โอเค ได้แล้วนะครับ คำสุดท้ายเขาบอก zero นะครับเดี๋ยวผมฟังไม่ถนัด โอเค ขออภัยที่ให้รอนานนะครับ ก็กดดำเนินการลงทะเบียนต่อนะครับ หลังจากนี้เขาก็จะให้เราตั้งค่าละความปลอดภัย <coughs> ประเภทความปลอดภัยเนี่ย เขาให้เราเลือกได้สามแบบนะครับ แบบแรก ความปลอดภัยในการโอนถอนเงินเนี่ยทุกอย่างจะส่งไปที่ที่เราเลือก ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมเลือกอีเมล เขาก็จะส่งรหัส รหัสเหมือนที่เขาส่งมาในเมลเมลตัวนี้ครับ อ่า เป็นตัวเลขตัวอักษรยาวๆอย่างนี้แหละ อ่า ไปให้เราในอีเมล ถ้าเราเลือกโทรศัพท์ เขาก็จะส่งเข้าไปในโทรศัพท์ ให้เรามากรอกยืนยันในหน้าเว็บ ส่วนถ้าเป็น key file ตัวเนี้ย เขาจะให้ไฟล์ไฟล์หนึ่งไฟล์มาให้เรา เป็นโปรแกรมที่เขาเขียนขึ้นมานะครับ เขาจะให้ไฟล์ตัวนั้นมาเพื่อเป็นคีย์ในการปลดล็อก ปลดล็อกในเหมือนการยืนยันอีกทีหนึ่งครับ อ่า เข้าใจไหม เป็นกุญแจเอาไว้ปึ๊บเสียบแล้วก็เปิดประมาณนั้นนะครับ ถ้าพูดง่ายๆตัวนี้ผมเลือกเป็นอีเมลแล้วกันเนาะ จะได้ง่ายนะครับ ส่งเข้าอีเมลเลย เพราะผมเปิดเช็คอีเมลเป็นเป็นประจำอยู่แล้ว รหัสผ่านพื้นที่ส่วนบุคคลคืออะไร รหัสตัวนี้นะครับ เป็นเอาไว้เข้าหน้าเว็บไซต์ของ exness ดอท คอม นะครับ เข้าไปเช็คบัญชีว่าตอนนี้มีเงินเหลือเท่าไหร่ จะเข้าไปเบิกเงินก็เข้าด้วยรหัสผ่านนี้แหละครับ อ่าเอาเป็นชื่อเล่นผมแล้วกันเนาะอ่าไม่ติด รหัสผ่านนักลงทุน ไม่เอาผมให้เขาสร้างให้เลยดีกว่าช้านะครับเดี๋ยวผมอธิบายไปเลย รหัสผ่าน พื้นที่ส่วนบุคคลก็คือ เข้าหน้าเว็บไซต์นะครับรหัสผ่านนักลงทุน เอาไว้ล็อกอินในโปรแกรม เอ็ม ที สี่ ถ้าล็อกอินด้วยรหัสผ่านนี้ จะไม่สามารถเทรดได้นะครับไม่สามารถส่งคำสั่งซื้อขายได้ นะครับเข้าไปดูได้อย่างเดียวนะครับ ปึ๊บ รหัสผ่านในการซื้อขายคือตัวนี้ครับถ้าจะซื้อจะขายในโปรแกรม เอ็ม ที สี่ ค่อยเข้าด้วยรหัสผ่านนี้นะครับ รหัสผ่านโทรศัพท์ เอาไว้ยืนยัน กับ ฝ่าย support ที่อยู่หน้าเว็บไซต์นะครับ รหัสตัวนี้จำไว้ให้ดีๆ Leave Chat นะครับ จำไว้ดีๆนะครับ รหัสผ่านตัวนี้ เขาจะไม่ส่งเข้าไปในอีเมลให้เรา นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าลืมแล้วยากนะฮะ ยาก ต้องหาทางแก้ไขโดยการ print screen ไว้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็ ขออนุญาตสักครู่นะครับ print screen แล้วก็จะ save รูปภาพไว้เลยนะฮะ แล้วก็กดถัดไปนะครับ ผ่านมาถึงขั้นตอนนี้ อ่าเขาก็จะให้เราเลือก อว่าเราต้องการโปรแกรมโบนัสแบบไหน สามารถเลือกได้ภายหลังนะครับอย่าเพิ่งเลือกให้เข้าไปอ่าน ให้เข้าย้ำนะครับให้เข้าไปอ่านเงื่อนไขในการเลือกโบนัสตัวนั้นๆก่อน เลือกได้ครั้งเดียวนะครับ อย่าลืมให้เข้าไปอ่านก่อนนะครับกดเลือกภายหลังไปนะครับ ทีนี้ เขาก็จะเป็นไกด์แนะนำว่า เฮ้ย ฉันเพิ่งเข้ามาเนี่ย ฉันควรเริ่มต้นยังไงดีนะครับ เขาก็จะบอกว่า เปิดบัญชีซื้อขายเปิดเสร็จแล้วยืนยันข้อมูลส่วนบุคคล ตัวนี้ แค่ ส่ง บัตร ถ่ายรูปบัตรประชาชน นะครับส่งไปให้เขากับ ที่อยู่ที่เป็นภาษาอังกฤษ ส่งไปให้เขาจะเป็นบิลค่าน้ำค่าไฟหรืออะไรก็แล้วแต่ส่งไปให้เขาตรวจสอบ ดูนะครับ ใช้เวลา สามถึงห้า วัน ในการตรวจสอบเขาก็จะให้เราผ่าน นะครับ <coughs> สองอย่างเองนะฮะ ส่วนถ้าใครไม่ยืนยันก็ไม่เป็นไรอีกเช่นกัน เพียงแต่ว่า ถ้าเกิด มี การจัดแข่งขัน ภายในโบรกเกอร์เนี่ย เราก็ เออไม่ใช่เรา หมายถึงว่าคนที่ไม่ได้ยืนยันข้อมูลเนี่ย ก็ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมนะครับ ต่อไป ก็ฝากเงิน ถ้าไม่ยืนยันก็เอาเงินเข้าแล้วก็ฝากได้เหมือนกันแล้วก็เทรดได้เหมือนกันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรม เอ็ม ที สี่ มาติดตั้ง นะครับ แล้วก็เริ่มซื้อขายได้เลย โอเคพร้อม กดพร้อมนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่า นี่ นี่นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ให้ดูคร่าวๆส่วนใครจะยืนยันที่ที่อยู่กับ บัตรประชาชน ก็ถ้ายืนยันบัตรประชาชนก็กด ไอ ดี ส่วนบุคคล ยืนยันที่อยู่ก็ที่อยู่ส่วนบุคคลนะครับ โอเค วิดีโอนี้ อ่ะอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะส่งอีเมลมาบอกเรา ว่า นี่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  อย่างนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วส่งมาบอกเลขที่บัญชีของคุณเลขที่อะไร ในการเข้าเทรด แล้วก็ที่อยู่เซิร์ฟเวอร์ อ่าก็คือตรงนี้นะครับ อ่าอีเมลอีกอันนึง ที่เขาส่งมาเป็นอะไรเอ่ย นี่นะครับก็จะมีสามเมลนะครับที่เขาส่งมาให้เรา อันนี้คือแจ้งเตือนว่า เอาไว้สำหรับเข้าพื้นที่ส่วนบุคคล อันนี้จะเก็บเงินยังไงให้ปลอดภัยอันนี้ก็เป็นไกด์แนะนำให้เราอ่านดูนะครับ ลองลองอ่านดู แต่ หลักๆก็มีอยู่แค่นี้ครับเปิดบัญชี ง่ายๆครับผมอาจจะพูดยาวไปหน่อย พูด พูดง่ายว่าพูดมากครับ คือพยายามอธิบาย เห็นจุดไหนว่าน่าจะสำคัญผมก็พยายามอธิบายให้ท่านผู้ฟัง ให้เข้าใจก่อนนะครับว่าเอ๊ะแต่ละจุดนี้มันคืออะไรนะครับผม โอเคแล้วครับวิดีโอนี้ก็ จบแล้วครับการเปิดบัญชีไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ผมจะทิ้งลิงก์ เปิดบัญชีซึ่งเป็นลิงก์ ตัวแทนของ โบรกเกอร์ Exness นะครับ ไว้ด้านล่าง ถ้าใครเปิดบัญชีกับผมก็ กดที่ด้านล่างคลิปวิดีโอ YouTube ได้เลยนะครับ อยู่ด้านล่างเลย อยู่ตรง รายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ โอเค วิดีโอนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามชมกันจนจบคลิป นะครับ ก็หวังว่า จะติดตามคลิปของผมในตอนต่อๆไปนะครับ ก็จะพยายามอัพคลิปให้ได้วันละคลิปหรือสองวันคลิปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตาม ผมด้วยนะครับ อ่า ยังไงก็ ขอฝาก หนุ่ยไว้ในดวงใจของทุกท่านนะครับ อ้าวไม่ใช่แล้วนะฮะ โอเค แค่นี้นะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ